มันแบบไปบ้านบ้าน
นะ
สวัสดีว่ากูไม่ได้เพราะรถเป็นน้องก็จะไปต้ม
อะไรอะไรนั่นแล้วเนี่ย อะไรอะไรนั่นแล้วบอก
อะไรอะไร
เพื่ออะไร
วัดคนน้องคนท้อง
ของคนท้อง
นายยางมือนี่ของขินร้าย
พอเฮาแม่เฮา
มือเลยสิมีลาย
หลายคู่มือ
มือ
มาเพื่อจะมาอยู่วัดบ้านอาศาสตร์
โอ้ยอ้อมเหลน
ของกิน
เป็นได้หมดอ้อมเหลนคุณ
หลับแล้วก็ได้ แล้วอะไร
มาผลสิมามาผลสิมาอยู่ว่าที่สีสิเป็นคนค้ำดอกว่าที่
เอ้ยกูจี้คำเอาเด้อ มาเพื่อจะมาอยู่มาโม
เก้าผักกระเดากินกับยังกระแซบมาสะดวก
ไปทั้งเบอร์เลย เอาเร็วพันยา
เออ
วันนั้นต้นเนาะสิ
เจียวก็ไม่ได้หัก อื่นหักอยู่ได้เจียวกูที
ไม่ เอ้ยใส่ดำดีว่าเอาอันปลาแดก ปลาแดกปลาใหญ่เมื่อ
เออมือ
โอ้มือใหม่บ่โอ้มือใหม่เมนูมือใหม่เตี้ย
แล้วอยู่นี่แหละอยู่วัด
ได้พัน
มองมา
ได้พัน
เดี๋ยวมันโอ้เคยลืดที่เกิด
โอ้โอ้
ปลาแดกปลาแดกปลาใน ปลานิ่นปลาในนี่แหละปลาแดกปลานิ่นปลาใน
ป่าน้ำโค้งเขา
ที่เกิดกับหมาเมื่อทั้งลูกทั้งแม่นาง
มาผู้แฮนด์ละเมอเฮ้ย
แม่นยุ้ยเกิดโผมาโพแฮนโพมันก็เหมือ
เขา
พี่น้องบอกกับหมา
อีเลิศ
นี่เลิศว่าโพมัน
โพมันโตย
อย่างโอ้มันจะอดโทรศัพท์ระวังเพื่อดี ระวัง
เอาอ้อดอกเบากัน
พูดค่อยจ้า
เฮ้ยเกิดอยู่ที่สงคราม
เออ
วันหน้าเดินผ่านแล้วเนี่ยเหรอมึง
บอกไป
บอ
คนเหรอวะ
เออไม่สบาย
คนเหรอ
อย่าเพิ่งไปบ่
ยังว่าบ่อยู่ไปตลาดเนาะ
เออ
มาเด้อเชิญมึงไว้มึงกินข้าวมึงเออห้องเอาเนี่ยลายของขินมื้อนี้
เบิ้งเบิ้งผีอ้อมครับ
เราขึ้นมึมอยู่ เฮ็ดโปกเพราะยามแรงเฮ้ยจังได้กินแห้งเฮ็ดโปก
นี่แหละ
กูกันเดียวนี่นะ
โอ้กูลง
นี่ก็ตู้เย็นก็อยากบ่
นั่นแล้วมีห้าวัดเท่าไหร่ มันจังที่หลัง
บ่มึงแง่งอกอีแล้วเนาะมึงไว้มึง
นี่นะ
โอ้ย
เฮ็ดอันเดียวก็ได้หมด
กูเยอะเด้แต่ว่าแล้วแก
กอง
เอ้ยแม่มือเอ้ยกินข้าว
ใหญ่นะ
ลูกเรา
ลูกใหม่เนี่ย
รัด
เฮ็ดเนี่ย
รัด
เฮ็ดโตเฮ็ดพ่อเฮ็ดมันได้หมด
อีวิรัตอีวิรัตพอยังพ่อแต่งให้ลูกสาวเราได้เบิดกูเฮ็ด
ได้ก็เขาซอยอ้องผิดไป
เต็มกระหลังคุณกูจักแค่ไฮรัดนิว มันคือว่านักข่าวบ่
สู้สู้สู้นักข่าวนี่บ่ได้
ช่องเจ็ดกับช่องสามมาพบกัน
บ่ ซ่องเพลิกมีถอซ่องต้อง
นี่ ตัวนี้ปัจจุบันท่านข่าวเลย
ลงพ่อ
ปัจจุบันท่านข่าวเลย
ซ่องเพลิกมีถอซ่องซ่อง
ยามเห็นชื่ออยู่ ชื่อบ่อยู่สำนักท่านว่าโคบโคบอยู่
เออ
อืม
มันจะ
กองมีกอง
มีได้กล่องเขาเลยได้เอาโลด
มันจะปีหวานนี่ก็โคเพอ
เราจะเป็นข้าวจะเหลือหลุด
อืม
แม่
ต้องกล่อง
ต้องกล่อง
ข้าวเพิ่นก็อยู่หั่นสิแต่งงานก็อยู่หั่น คือ
มันเลยที่เก่งอ่ะนี่
ว่า
อ๋อ
คือว่า
มันจะได้
จะได้นะ
มันเป็นข้าว มันเป็นข้าว เขา
ได้อยู่กับว่าคนนี้ว่ะ
ได้ไหม
เป็นข้าวชุกคน
เออ
ต้องกล่องก่อน
ไปกล่องไป
โมนน้ำเฮาเท่าใดเนี่ยเฮ้ย
มันเลือแต่
เขาเห็นน่ะเขาโมนน้ำเฮา
เอายบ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 ไปหลายนั่นกับผักกาดเห็นน่ะว่าไอ้แซ่บคือหยังนี่
กูชี้มันนี่แค่น่ะ
ไว้แต่แห่ค่อย
มาหอยก็จี้ไม่ออกเฮ้ย
มันเป็นห้อง
ที่ช่วยอยู่รอบพันหนึ่งคันคุยเอา
เอาอยู่ด้วยแบบนี้
5,000ก็ซอยเลย
เออ
ก็ได้ละได้
แน่เอาชมเจ้าของนี่แล้วเฮ้ย
น่าหลุมหน่อยว่ะ
เออ
ไปกินจะภาพน้ำแข็งให้ค่ะคุณเดียวผัว
เออ
มันในกระบอกตัว
มีฉันได้ช่วยผันเจ้าเธอเด้อเขาแต่งเจ้านี่ละคนเลย
อืม
เออ
ที่ไว้เด้อไทยเฮา
เออออดแท้มา เอาก็บ้างเลยนะ
โอ้ย
เอาก็เบาชายเบามอน
บอ
คุณเส้นกับพี่ค่ะคุณสี
แน่ ย่างลองอยู่ค่อยมา เอาแท้แล้ว นี่ปีลำเจ้าปีลำจึงเห็นขวงมาอย่างมัง
นะบอก
เขาคือเล่าจึงเห็นเจ้าเทื่อเดียว
เฮ้ยอย่า
เอาคนนี่ละนี่อ่ะ
โอ้ม่วนเว้ย
กินข้าวผัดหลับมาแต่เนี่ย
โอ้คณะนี่ม่วนเว้ยคณะ
โมนเด้ออยู่วัดนี่เฮาโมน
แล้วก็เจ้าพนมเลือเสือเท่านั้นแหละ
ว้ายเอาเด้อเฮาก่อนนะ
คนยังหยัง
โอ้โอ้
กูชิซันกระตาเสือเอาเด้อ ต่อแล้วต่อแล้ว
เฮ้ห้าฟ้าเสด็จ
ม่วนแท้เดี๋ยวมันตุกกึบกึบ
เมื่อนี้ เมื่อนี้คู่สีมาเนี่ยเฮ้ห้าฟ้าเสด็จเลย
เมื่อตะวันนี้มันเลย เมื่อตะวันนี้มันเลยนะสิโจกก่อนลูก
เออ
ดีเจอกูทีเราจะได้โชค
ไปออก
เราอันที่ว่า สีเจ้าสิได้โชคเจ้ารดน้ำแล้วก็ได้โชคได้รับได้บัตรเงินแม่ได้โชคสองหาดอก
ไปกันไป
เป็นบ้า
โอ้
ทำไทยบ่
มีแม่สัตว์สองเท่าสัตว์อันอื่น
นะ ตายแล้ว
วันนั้นแล้ว คุณจะกายเฮามากระหลามแล้วบาทนี่
ลุยก็ลุย เนี่ย
โชคดีปีเมื่อนี่กินข้าวนำกันอยู่ดีไม่แห้งมันกันเมื่อทุกคน
แม่
นั่น
ชาติเหลือเพิ่นพบกันเนาะใหญ่เนาะ
อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงมาวัดนี่ล่ะ
แม่ลูกพ่อ เพื่อมวนกันเลย บ่บ่บ่
เอ้าบุญบ้านเห่ากระมวลวันนี้แล้ว
ว่าเขาเจะของในตันว่า
ไปมาทางเจ้าของตับโลด
ก็จิ้มฮะก็อดเอา
เอ้ย
เอาแบบไหน
นี่แล้วเที่ยวมานี่เลย
อย่าเกี่ยวมามองนี่นะ ยังให้ด้วยดิคนลูกมีหมาก็มีได้หมานี้ได้นี่
มานำรถได้รถกูมือบ้านนี่
เออมานำรถเด้อ
เด้อ
มาเป็นหมู่กัน
เข้ากับมีไทยทางโป่งก็มีลูก
น่า
ไม่ลูกเพ้อแล้วไม่เอ็ดยัง
ลาเป้าที่ไปแก้เอาเว้ากันตกลงกันแล้วแค่ง่ายทั่ว
อาจารย์คิวมีอยู่เลย
นะ มันโตดมาโลด
รถอาจารย์คิวที่ไปไว้เฮ้ยยายเป้าไปเอาแม่ออก
เออเจ้าอาจารย์คิวมีอยู่เนี่ย
ไปน้ำบ้านน้องค่ะ ได้
เจ้าละบ่เอาหอยนี่จุบนี่นะแม่
โอ้ย ลูกเส้นนี่ก็หน่วยใหญ่แต่นี่ลูกเส้น <laughs> ล่องแหน่
ว่าไปสุดท้าย
ว่าสุดท้ายโอ้ตาพามตาพามบัดสุดท้ายติดตาพามนี่
ยังได้บ้านสุดท้ายอยู่
ได้
มูนโดเห่านี่เฮ้ย วันนี้ก็เป็นแต่ยืนแน่นะ
ว้าว
อายุ เนาะอายุ
ทั้งบนทั้งแสบแล้ว
แม่น
เด้อ
แม่น
โอ้ยใจมันมวนใจมันแซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ย
อืม
บุญ
อื่นเห็นเขาแต่ที่โหเห่า
แกงป่าเทศผักขี้ขม
ให้อื่นเห็นเขาเจ้าที่โหเห่าอยู่ดอก
เออ
ไปวัดประเทศกันเถอะ
เออเดี๋ยว
อันผู้ว่าอ้อมพักกินกับมาติ๋วนะกินอ้อมไปเถอะกินมาติ๋วเพื่อเป็นมาติ๋วเขาว่าเลย
บุญมาจังหันยังมื้อเช้า
เตี๋ยว
ให้ดีกว่านี้ได้ไปเลาะไปเที่ยวยิ่งดี
แม่น โอ้เชเชแต่ไม่ได้อ้อมปากกระบินเว้ยไม่ได้หมกปากกระบิน
เอออ๋อออมปลากระบินก็มีบาด
แกงปลากระบี่
หมกปากกระบิน
เออ
เคยกินนี่มาจอดหมกปากกระบิน บ้าเหลว
มันรู้จัก